ครับ
ขอบคุณครับ ผมชื่ออะไรครับ
ครับ
เด็กชาย
ชื่อ
สวัสดีครับ เอ้ย สวัสดีแจ่มใส
สาม สาม
แจ่มใส
สาม สาม
ครับน้อง
สามห้าจาน
น้องชื่อสวัสดี น้องสวัสดีแจ่มใส
สาม
ใส
สาม
โอ้
สาม
วันนี้น้องสวัสดีได้อะไรมาครับ ขวดน้
ขอน้ำ
ำ ขวดน้ำส่วนตัวนะครับ กับน้อง
น้าตา
ไหนของนิชา นิชาสีชมพู
คือจะ มา
เยี่ยมเยี่ยมก่อนอาชาเยี่ยมเยี่ยมก่อน อาชาเยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
กดน้ำ
ขวดน้ำ
ครับ
ขอบคุณครับ
คือครับ อาชายาม
พี่สวัสดีจะไปไหนเนี่ย
เด
จะไปเดินเที่ยวเหรอ
ดู
เดินเดินต้องมีขวดน้ำด้วยนะ
กด น้ำ
ครับ
น้ำ
ต้องมีขวดน้ำด้วย เดี๋ยวจะพาน้องณชาไปเดินเที่ยว โอเค อันนี้อะไร
งัด
อันนี้ชื่ออะไร
ครับ กู ครับ กูครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ยกมือไหว้ด้วย ยกมือไหว้ ขอบคุณครับ
นั่นยกมือขึ้นยกมือไหว้อย่างนี้
<laughs> ยก ไหนขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อาชอบแกะ
แกะ อันนี้เขาเรียกอะไร KitKat
ขี้แกะ
KitKat
แกะ
โอ้ KitKat เดี๋ยววันนี้แบ่งน้องนิชากินด้วยนะ
แกะ อะ อะ
เอา
แกะ
มาพ่อแกะให้พ่อแกะให้
ว้าว
เดี๋ยวแบ่ง KitKat กับน้องคนละอันเลยนะ มันมี2ชิ้นนะ
แกะขี้แกะ
โอเค
แกะ
ครับผม พี่สวัสดีให้น้องด้วยอันหนึ่ง
แบ่งน้องอันหนึ่งไหมครับ
แบ่งน้องอันหนึ่งนะครับ ไหนอันไหนให้น้อง นี่พี่ต้องชิมก่อน
โอเค พี่ชิมก่อน ชิมก่อนให้
วันนี้สีเขียวเพียงน้องเลย เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ KitKat
อร่อยครับก่อน ยัมมี่ก่อน ยัมมี่
มี
ยัมมี่
กี
โอเค
คีดา
โอ้ เอามาทิ้งถังขยะก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้เอาถุงไปทิ้งนะครับ ถุงไปทิ้งขยะ นี่แม่เอาเช็ดชู่จับให้นะ จะได้ไม่เลอะมือแต่น้องเละไปแล้ว นิชาอร่อยไหมคะ ฮะ เยี่ยมไหม อร่อย ฮะ
Yummy
แฮปปี้
Yummy
บายบาย
อ้าว bye bye แล้วเหรอ
บายบาย
bye bye แล้ว คลิปนี้ลาแค่นี้ก่อนครับ คลิปนี้ทำอะไรครับ อ๋อ คลิปขวดน้ำส่วนตัวกับกิน KitKat นะครับ
อากิน คิแค่
โอเค bye bye
บายบาย บายบายบาย
ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ